หอบขาขึ้นรถไหมกำแพงเพชรมานี่มันใกล้บ่สั่น
อืม
พิษโลกขอนแก่นสารคามเอียงมาเพียแม่มา ลืมตัวไหม
<chuckles>
อ๋อ เอ้าเมื่อกี้กูได้หอบขาขึ้นรถบ่ว่าสั่นมามาผู้เดียวไหม
เออ
อ๋อกูได้หอบขาขึ้นรถบ่ว่าสั่นจนลืมไหม มาหอดมาเนี่ยงามจอดกินเขาเนาะพาลูกหลานจอดกินเขา
จนลืมปวดเนาะแม่
จ้าหอดว่าอยากลงรถบ่ซื่อๆ ถ้าลงรถแล้วก็หอบจ้า
บ่อยากพลิกคิง บ่อยากพลิกคิง
อยากนั่งท่าได้อยากหอบ
<chuckles>
อยากหอบขาลงบัดนี้
จ้ะ
ได้ญาติได้หอบขาขึ้นไหม เมื่อนั้นได้กินแล้วเนาะเมื่อกินอยู่ดอนเมืองเนาะใหญ่มานี่ได้บัดนี้
จ้ะ
ใหญ่มานี่ เด็กน้อยว่าหลานเนาะไอ้นึงนะย่าสั่นผมหิวข้าวว่าสั่นหอดโคราชเออเอาไปกินไปละ ย่าเพิ่นก็เริ่มโตแล้วบัดนี้ว่าเจ้าของเศร้าเนาะ
เออ
ลูกพวดพลาดไปนั่งกินมานี่
เออ
เข้าห้องน้ำมานี่ เหลียวเบิ่งมันมีสักโครกบ่สูเบิ่งห้องน้ำเขาก็ไปเบิ่งเมียอยู่สั่น
เออ
บัดบัดนั่งสักโครกขอโทษดอกเจ้าหูว่าเจ้าของ เริ่มโตเอ้า
เออ
ข้ามเบิ่ง เอ้าขากูเศร้าเก็บว่าสั่นมา ย่าบักไอ้หลานเลยว่าย่าย่าเศร้าเก็บขาเราเด้ผมสังเกตเบิ่งย่าบ่ย่างขาเป๋เราเด้มันว่า
เออ <chuckles>
เอาบ่เป๋แล้วบ่ล่ะครับว่าซั่นว่าห้วยเศร้าแล้วต้นนี่ว่าซั่นว่านั่นมันได้อยู่หลานยังมาหยอกอยู่เอ้า อ้ายาเพิ่นดีบ่เนี่ยย่าสั่งอีกแม่ว่าซั่นมันว่า เอิ้นกดให้แน่หำว่าซั่นมันก็กดให้เฮ็ดให้ของมันล่ะ บัดนี้ย่าปวดขามันว่าเบิ่งตัวนี้ว่าซั่นเขาก็ไล่ให้เบิ่งเนาะ นี่แม่ย่ามันมีอีหยังก่อนอันนึง
เออ
สลักเพชรบ่เออที่โฆษณาในนี่เนาะ โอ้ยบ่เป็นแต่คือดอกไว้หำสลักเพชร เข้ามาดีมันต้องดีไหมเอาเอาดีบูนเนี่ยละ
มีสองอัน
มันก็เลยกดโทรศัพท์น้องพ่อน่ะให้
จ้ะ
เอายาสั่นเพิ่นรับสายเดี๋ยวนี้ว่าสั่น เลยโทรเขาก็มาส่งอยู่ดอนเมืองมื้อนั้นเนาะ
เออ
กินพ่อกิน ยาดีแล้วไปว่าสั่นยามมื้อเช้าลืมตัวไหมลืมลืมตัวแต่กินในหกเม็ดที่แรก
จ้ะ
กินคืนละสองเม็ดสองเม็ดเนาะ มันว่าเอาไว้ทั้งหัวบอนยานแล้วสั่น ห่าลืมกินห่ายาเศร้ามาถือก็สิได้ลูกกินว่าเออบ่ลืมดอกหามแต่ดอกเอาไว้หั่นล่ะ คือกินมากินมามารู้สึกอาการดีตั้งแต่หกเม็ดที่แรก มาบัดนี้เออเศร้าแหม
ให้ไปแบบ
เศร้าขาดเลยแหมดีอีหลีนี่ยอมรับเลย
บ่ดีบ่ดีจังได๋นี่นั่งพับเพียบเลย
นั่งมาเพียบธรรมดาแม่นั่งบ่ได้เด้อนั่งบ่ได้
แก่ปานนี้
บัดนี้
เออ
มื้อเช้าเบิ่งโทรโทรศัพท์เพิ่นว่าเฮ็ดมาจากเมืองนอกเพิ่นได้ยาตัวนี้
แม่นจ้ะ
เฮ็ดมาจากเมืองนอกคนประเทศนอกกินเด่น
อัน แม่นจ้ะโอ้แม่ศึกษาก่อนว่าถึงจั่งสิ
แม่เบิ่ง ห้วยเบิ่งเสร็จแล้วโอ้
รู้รู้แล้วบ่นี่
กูสิออกเพิ่นสิถามหยังกูสิเว้าจังไดน้อว่าซั่นไปเบิ่งพ่อใหญ่สามารถก็เบิ่ง
อ๋อรู้พร้อม
เบิ่ง โอ้ตัวเบิ่งเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่สามารถพญาลูก เบิ่งผู้นั้นผู้นี้ผู้แล้วเบิ่งซุมื้อยามมื้อเช้าแม่ลุกขึ้นมาแม่สิเบิ่งของแม่ดูเด้
เออ เออ
ถ้าเพิ่นมีตัวยาใหม่อีกหั้นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาสิเบิ่งของแม่เด้
อัน อันที่ แม่นแม่อันพรีเซนเตอร์นี่บ่แม่นว่าสิไปให้เขากินเอาเจ้าเป็นพรีเซนเตอร์กินให้ไปเว้าให้แหน่เนี่ยมันบ่แม่นเดะแม่
เพราะเขาสิจับเอาแล้ว
เขากินคักแล้วเดะเขาจั่งว่า
แม่น
สินค้าเจ้าดีบ่ให้เขาเสียชื่อเสียง
แม่น ผู้ใดสิไป
เขาจั่งมาให้เดะ
ไปเว้าบัดนี้คันบ่ดีบัดนี้บ่ดี
จ้ะ
เอาไว้เพิ่นเว้าเพิ่นกินบ่ดีแล้วก็สิว่าเฮา
โอ๊ย
โกหกแล้วบัดนี้
เขาก็ว่าให้แม่ตั๋วคนมาตั๋วคนนั่นแหล้วเออ
ตัวนั้นแล้ว นี่ซุ่มนี่ฮู้ดีนี่บ่ตัว
เออ
แฟนเราเฮงว่าโอ้
เสียดายเนาะผู้มานำ <laughs>
ยย ยายหมูอั่นเศร้าแล้วเนาะนี่ว่าซั่น
เออ
เอาเศร้าตัวนี้ว่าซั่นอยู่หน้างานที่แรกแม่ขึ้นบ่ได้เด้ตึกสามชั้นนี่
จ้ะ
แม่สินั่งถ่าในรถ
เออ
ซุ่มนี่ว่าขึ้นไปรถไปว่าซั่น เพราะว่าขึ้นขึ้นไปรถว่าซั่น
ยานี่เอามือเนี่ย
ขึ้นฮอดบ่ฮู้
เฮ็ดนั่นเฮ็ดงานต้องมาแล่นมานวดแต่เพิ่นกินยาเอามืออุ้มเมายาแห้งเลยแหละ
เออ
สามเรารถนี่ ปัญญามันสู้สั่นเอิ้นยายยุ่นมาให้แน่เขาก็ไปเอิ้น
บางเทื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่าลุงว่าให้ทำอยู่นี่ก่อนมาเลยมึงบ่ต้องฟังมันมาเบิ่งให้กูนี่กูเจ็บมาสั่นว่ะเลยต้องมาเบิ่งให้เพิ่น
เออ อา
เก็บจน
ต้องมานวดก่อน
แต่ต้องมานวดกันเพิ่นเป็นน่ะ
เก็บทรมานจนว่า
ต้องนวดเพิ่นก่อนน่ะงานเฮาไว้ก่อนเพราะว่า
หน้าโยเขาไหม
จ้ะ
งานเฮาซอยกันได้
ลังมือจนน้ำตาออกไงคันนั้นหนาวเนาะ คืออันฝุ่นมันหนาว
บางเทื่อบีบๆเนาะ
<chuckles>
จับเบิ่งกันกิ้งฮ้อนมันปลาไข่
เออ
มันฮ้อนเลยดิ
เออ
มันสิฮ้อนเลยเด้
สิจับเบิ่งปึ๊บ
มองยังสิ
มันมันปวดออกร้อนบ่แม่
ค่ะฮ้อนมุบมุบมุบ
ฮ้อน สิจับ นี่สิจับสิปึ๊บ
เออ
หัวเข่านี่กับแกบกับแกบห่วยแม่นหยังเนาะ
มองมองได้สิบ่เจ็บสิบ่ฮ้อนนะถ้ามองได้ฮ้อนปึ๊บ
เออ
จะเจ็บมันจับปึ๊บ ตามมึงบอก
น้องพ่อนเชียวบ่
อ๋อ ถึงน้อยนึงมันท่านถึกเด้
ขอโทษเด้อนั่งกินข้าวนี่เหยียดขา
เออ
เหยียดขา
บ
อยากพากินข้าว
เลยเด้อ
ีบนวดให้เพิ่นสิ
ซุมือนี่บุ้ ยมาดเพิ่นนี่ มีสุมาดสิ
<chuckles>
บีบ
อยากตั้งท่าไหนเด้
ตักขาได้สินั่งเก้าอี้ขากล้วยห่างหมดแล้วเล่า กันห้ามันไปถือมอง
บางเทื่อเพิ่นนั่งแบบโอ้โทษเด้อกินข้าวน้ำปลาเหยียดโลด
เก็บ
เออเออ
เหยียด
ให้แต่ว่าหายเจ็บเจ้าของอย่าให้แต่เป็น
จ้ะ
ก็เลยว่าโอ้เพิ่นได้กินยานี่เบาเบาอย่างแห้งยกยกมือสาธุอย่าเป็นอีกจักเทื่อ
ไม่แล้วโคตรนวดเด้
ยากกูนวดแม่นเนาะ <laughs>
ยาก
เราไม่ได้นวดโดนเลยเด้แต่กินยาตัวนี้มาไม่เคยเอิ้นนวดเลย
บ่นวด
แต่ว่าสิขับรถนี่ ขึ้นยากแล้ว ยามลงรถแห้งขึ้นยากขัดจอดรถได้อุ่น รถแล่นทางไกลเนาะค่ะเนาะอุ่นเครื่องไว้
อา
ไปให้นวดสักเกินซุมือนี่ลืมตัว ก็เศร้าแล้วเนาะ
จนยก
นั่งนึงสิบ่ได้เด้เนาะยุ่น
จนยกมือสาธุนั่ง
ยุ่นนั่งสิบ่ได้เด้
นั่งบ่ได้
ต้องเหยียดขาบัดนี้โทษเด้อขาแม่สิบวมเด้
บวม
อืม
บวมจนเรือมงงพุ่นน่ะบวมอ่ะ
เป็นไข้เลย
เออ
ก็เลยจับปึ๊บสิหูเลย
นานี่งงบ่ได้สิมาเว้าดีเด้อ
มัน มันบ่เย็นเด้ มันสิออกฮ้อน
ไม่แต่อยากนอนอย่างเดียว
เป็นน่ะ
อันยามมื้อวันอยากนอน
คันตอนที่แม่เป็นเนี่ย
เออยามมื้อคืนแม่นอนหลับบ่
รับ
โอ้ยนอนบ่พอ
บ่ตอนที่มันปวดอะแหมนอนหลับบ่
บ่
มันมันออกร้อนมัน
ออกฮ้อนนอนนอนนอน
พลิกพิงบ่ได้
นอนทับต้องสิบ่ได้เด้
จ้ะ
คือปี
ต้องนอนฟังนี่ฟังนี่ฟังขวา
เออฟังที่ฟังที่บ่ค่อยปวด
อ่านอนทับนี่บ่ได้เลยล่ะ กลางดึกลุกขึ้นมา มันหาแนวค้ำแล้วก็ลุกลุกขึ้นมายาง
ก็เกิดที่สองที่สามที่สอง
เออ
ลุกขึ้นมายางขายางคือสิยาง ถ้านอนคือต้องขังนี่แต่ก็เจ็บ
อืม
โอ้ยยาตัวใดดีๆเนาะว่าซั่นให้หลานเปิดเบิ่งตัวนี้ละย่าว่าซั่นว่าเอ้า โทษโทษโทษว่าซั่นโทษมื้อนั้นก็ได้เรื่องเลย
จ้ะหลานโทรมาให้
โทษไปถึงมียิ่งเว้าไทยเพิ่นบ่แนะนำคือน้องพรเด้
อ๋อ
คนไทยแนะนำบ่เป็นเด้อเว้าซื่อๆเด้อ
จ้ะ
เออกินเฮาเป็นหนักเป็นเบาเออต้องกินยาตัวนี้บ่เว้าที่เดียวคือเราจบเลย
อีแม่เลยบ่ได้ซื้อนำเป็นหยังคือบ่ได้ซื้อนำเพิ่นเป็นหยังว่าบ่ถูกใจแบบใดคือบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
แล้วไม่ได้ซื้อน้ำเหล้า เราบ่แนะนำแหม่
อ๋อ
เมื่อคืนน้องพรเลยแม่แม่เป็นหยังเป็นน้อยเป็นหลายเออเอาเอาตัวนี้ได้ว่าสั่นบอกแม่เนาะ
จ้ะ
ของเรานี่ มีอันอันจังซี่อันเป็นผงขั้นเป็นเม็ดปุ่นเราถามเฮา
อืมบอกเลยว่าว่ามีผงมีเม็ดสิเอาอันใดถามเฮาเลย
เออมัน แม่นอันบ่แนะนำบ่เป็นน่ะเฮาก็บ่ฮู้เรา
เฮาก็บ่ฮู้ บ่ฮู้แล้วสิได้กินอันใดอันใดมันเหมาะกับฉันว่า
เออเฮา บ่เคยกินจักเที่ย
ต้องให้เพิ่นแนะนำแล้วเนาะ
จ้ะ
วันนี้แม่ว่าแม่ปวดน้องพรเลยว่าเอาอันแคปซูลสามสิบเม็ดไปลองเบิ่งบ่ว่าซั่นเราบอกมื้อนั้นอยู่ดอนเมืองอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เราว่าจักมีหยังมูเราไล่ให้แม่ฟังแล้วแม่สิไปฮู้แต่แม่บ่เคยกิน
เจ็บขาตึงตึงหกขาไปสื่ออยู่หมูกระทะมาให้กิน
ตอนตอนแรกส่งไปดอนเมืองว่าไปเฮ็ดงานอยู่อั่นวิทยามหาลัยอิหยังกับทหารอยู่ดอนเมือง
อันโรงเรียนจ้าอากาศ
ค่ะ
เออโรงเรียนจ่าอากาศอยู่ดอนเมืองรอบแรกส่งไปให้รอบที่สองโทรมาอีกแม่ให้หนูส่งไปหม้องเก่าบ่จ้าบ่แม่ย้ายหม้องอยู่เออ
ฐานทัพอากาศ
เพิ่นก็บอกว่า น้องพ่อนถามแม่ว่าแม่ว่าสะโพกเล่าลง สะโพกเล่าลงขาแมันว่าเออแนะนำตัวนี้เอานี่ไปลองลองที่เอานั้นเราบอกว่าองซี่เด้อ
มันซ่าบ่
นี่
เราบอกว่ามีแบบผงกับแบบเม็ดสิเอาแบบไหนเราค่อยสิเคยกินบ่จะต้องบ่แนะนำค่อย
ก็ต้องบอกว่าเจ็บมองใดลงแม่นบ่
บ่
แม่คือหัวน้องพรคนอีสาน
เพิ่นบ่เว้า
แม่นอยู่เพิ่นบ่เว้า
เพิ่นบ่แนะนำเด้ สะโพก
ว่าแม่คือหัวน้องพรคนอีสาน
<laughs> มันร้องเลยว่าเอาตัวนี้เด้อแม่เอาสามสิบเม็ดนี่ไปลองเบิ่งกินมื้อละสองเม็ดบ่เฟือนบ่หยังพอก็นำตัวนี้เอาเอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้เพิ่นเป็นคนขายมันบ่ล่ะเพิ่นก็แนะนำเฮาคันคนไทยบัดนี้
ก็ก็ป้าป้าเพิ่งจมบอกว่าอยู่
จบ
เออ
เลย ป้าก็เจ็บจากนี้ลงมา
เออ
นี่นี่มันเจ็บช่วงนี้ลงมามันคือจังสะโพกหลุดอ่ะ
จ้ะ จ้ะแม่น
ไล่ไล่ไล่เลยมาถึงมองนี่ก็ไล่บีบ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 ใดมากมาถึง
อือ แข็ง
โอ้ยบ่ท่านได้บ่ท่านได้ถือบ่ท่านได้จับเลยแค่มือ
เก็บ
เออ
เฮาไป
คือคือมันเป็นเอ็น
อย่าบีบบ่ท่านได้บีบป้า
เอ็นเอ็นทับเส้นนะบ่แม่น
บางเทื่อเล่นเว้าให้เพิ่น
ค่ะเอ็นทับเส้น
กระดูกทับเส้นแม่
นั่นแหละอย่างนั่นแหละดูทับเด็ก
โอ้ยเก็บเลยล่ะ
มันหดตัวก็เลย
เป็นเหล้าเอาโลดเอาโลดลงมา โอ้กูบ่ตายกูบ่ตายดอกว่าซั่น
นี่ธนาฮ้อนบ่ค่อยบ่ค่อยเป็นนี่ธนาหนาวนี่เอาเลยแหละนี่หนานี่แหละ
เอ้ยนี่ก็อีแม่จังไปเศร้าเส้นหนาวนี่เจ้าสิคักเด้นี่
แม่น
ดี
มันหดตัว
นี่หนาหนาวนี่จ้ะ
นี่มันเศร้าแล้ว
จ้ามันเจ้ามาเศร้าแม่มาเศร้าก่อนมันสิหนาวซื่อๆเด้นี่
นี่หนาหนาว
มึงจะจื้อบัดนี้
ถ้าคนเป็นกระดูกหักหยังหักนี่มาเป็นหนาหนาว
จ้างก็บ่กล้าเปลี่ยนอีกแล้ววันนี้มันมีหมอปราบ สมหนังบ่
โอ้สาธุให้หายโตะ
อะ
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
แม่นอยู่จ้ะ
มันมีอีกแล้วก็จะคอยสิกินตลอดปีตลอดชาติไปละ
มีแล้ว จ้า
คอยสิบ่ให้ขาด
เอากันบ่ดีอีหลีสิมาให้สัมภาษณ์ติเนาะแม่
คันขาดแม่ แม่น่ะดีดียาเพิ่นนี่
คันคันมันบ่ดีมาสัมภาษณ์ก็คนก็หาว่าตัว
ถามยายหมอนวดนี่
เพิ่งแต่ว่า
คนตัวเนาะ
เฮ็ดหยังก็สั่งนั่นนะลงแวกน้ำมันตรงไปล้างแล้วตรงมาบีมาคันก้อนน่ะ
อ่า
วง
เทิงลงแวกเทิงเฮ็ดงานเทิงเฮ็ดทุกอย่าง
เออจังมานวดเด้
จน นวดจนห้องอ่ะ
เทิงนวดบางเทื่อห้อง
จนห้องอ่ะ
ห้องน้ำเพิ่น
เออ
เจ็บ
น่ะ
เออ
บางทีจนน้ำตาไหลพี่ข้างง่ามขับรถขึ้นเขาลงหวยโอ้ยกูมาทรมานเลย
หอบจังซี่ที่หอบขาคือ
หอบนี่แล้วหอบฉันแล้ว
เออ
หอบชี้เลยล่ะหอบขาขึ้นรถ
บางเทื่อป้าเจ็บตรงใดเจ็บตรงนี้
มันย่ามเหยียบคาดเขาเกียร์มันโอ้ย
เน็กน้ำหนักลงเนาะมันต้องใส่น้ำหนักเนาะแม่เนาะ
เออ เออ มันแมงตัวใหญ่ปะนี่
แม่แม่เนี่ยแม่เฮงโตใหญ่แม่สิว่าหัวเข่านี่เป็นอันดับแรกที่แม่ต้องปวดเพราะแม่แม่น้ำหนักตัวหลาย
แต่มันตัดน้ำหนักบ่
เออดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตัวนี้มันบ่ดังแล้วบ่แม่
บ่บ่ดัง
เออ
แต่ก่อนจับสี่
บ่รู้สึกเลย
เออ
จับสี่เนี่ยกก
ตื่น
นอนหนึ่งหนึ่งปลุกละ
คันแม่นอนปุ๊บ
ปลุกแควกปลุกแควก
นอนปุ๊บลุกขึ้นลุกเลยสุกมือเนี่ย
เออ
ตะกี้เนี่ยหาหมองจับหลงทางว่าเจ้าของนอนทิศใด ต้องหาแนวคำเดี๋ยวลุก ย่ามสินั่งขอโทษด้วยแม่ต้องเอาขานี่ยืดยืดออกไปก่อนเด้
เออ จ้าเหยียดขาก่อนเออ
ทิ้งทางนี้ลง ทิ้งทางนี้ลงทางขวาลง แม่จะเหยียดออกไปซะก่อน ยอมรับเลยยาเป็นดีเลย
เออพลิกพลิกท่านั่งไว้ก็ได้แม่นั่งเอาตามสบายเด้อแม่นั่งท่าได้เด้อ
พวก
สบายเลย
พวกคนบ่กล้าซื้อกินนี่แม่ก็งงคือกัน
เออนั่งซ้อมสบายอีแม่นั่นล่ะ
แม่งงกินน้ำเด้อน้องพร
จ้าขอบคุณหลายๆแม่
ตะกี้แม่สินั่งได้บ่
เออ
นี่
เออฟังนั่นมันเป็นแห้งกว่า
ฟังนี่ล่ะทางซ้ายนี่ล่ะเป็นเป็นฟังซ้ายนี่
เออ ฟังใส่ อืม
พี่ลาวลงไป
อืม
โอ้สิได้ตัดขาแล้วเนาะบัดนี้สิใส่ สี่ขาแล้วบ่บัดนี้
บางเทื่อน้ำหนักมือบางเทื่อน้ำหนักมือบ่ฮอดเพิ่นเนาะเพิ่นว่ายุขึ้นเหยียบให้แหน่
อืม
สิเหยียบจังไดป้า แต่เฮาก็คนน่ะคนน้อยเนาะก็
เออผู้น้อย
เหยียบสั่นย้านกระดูกมันพลิกน่ะ
คันเฮาเอาไปบอกว่าไอ้คนฟัง
แห้งแห้งไปเหยียบแห้งอันลั่นปั่นเก่าๆเด้
แม่นแม่นจ้ะ นั่นแหละเลยบ่อยากเหยียบ
กินนั่น
แต่ว่าเฮาบีบนวดๆเล่นก็พอทุเลา
จ้ะ
ถ้าคนนั่นกินมั่งแผงหนึ่งก็รู้เรื่องได้บ่ต้องพอกองได้แม่ว่า
จ้ะ บ่ได้แม่มันอยู่ที่การดูดซับวิตามินในกระแสเลือดเด้คนกินข้าวบ่คือกันแม่นเป็นน้อยเป็นหลายครับคนกินอาหารบ่คือกันแม่มักผู้นี้มักทอดมักมันผู้นี้กินอาหารประเภทแบบนี้แบบนี้คือธาตุน้ำธาตุไฟล่ะแม่
เป็นน้อยเป็นไร จ้ะ
แต่ว่าคันเว้าเรื่องว่าอันจักประมาณเนี่ยสองกล่องเนี่ยเห็นแน่นอนจ้ะแต่ว่าของกล่องเดียวว่าอาจจะจับจุดยังบ่ได้ก็มีบางคน
แม่น
แต่ว่าบางคนก็เห็นแผงเห็นตั้งแต่แผงแรกคืออีแม่น่ะ
แต่หกเม็ดแล้วแม่หูเรื่องสามคืน
สามคืนแรกรู้แล้ว
รู้เรื่องเลยรู้เลย ตื่นเบาเบาเลยแม่
อืม
ห่วยเลื่อมตัวเราบ่หอบขาขึ้นรถ พอมาจอดโคราชกินเขาแม่ลงเสยเฮาจอดร้านนั่นเนาะยุ่
อืม
จ้ะ
น
ลงก่อนหมู่
ลงคอนหมูอีกต่างหากซุ่มเหมือนนี่ลงคอนขับลงหรอก
เออ
ธรรมดาแม่ว่าสูสั่งให้กูแน่
ไปสั่งให้
เออ
สั่ง
ลูกน้องกินพร้อมเด้
สั่งสั่งให้แน่สูสั่งเมื่อนั้นลืมตัว
เออ จ้ะ
กินกินหกเม็ดมาจากดอนเมือง
จ้ะ
ลงคอนเขาสั่งให้เขาเรียบร้อยพุ่น เรื่องมาเจ้าของเศร้า
อืม
ซุมนี่ว่าเนี่ยลงจากรถโยโซเฟอร์ลงก่อนธรรมดาโซเฟอร์บ่มีทางที่ได้ลงเด้อ
ตะกี้เนาะ
เออ
เพิ่นเจ็บขาเนาะลุงว่า ยายหมูไปซื้อนั่นซื้อนี่หนูกูขานขับรถแต่แท้กูขานซุมือบ่ต้องใส่ดอกกูพาไปเลยไปทุกทีนี่ขี่รถเล่นสอง
อืม <chuckles> พอไปได้แล้วมันแม่นบ่นี่แม่
แม่นมันคือเก่าคือจังเจ้าของบ่ทันได้เป็น
สองมือแล้วนี่
เออ
ไปยัง
ขี่แตรถรถ
ได้
แม่ลองคิดเบิ่งคันอีแม่บ่ได้กินดีบูนนะ
ทัน
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้
เจ้าจั่งสิได้หาเงินหาคำได้
หาบ่ได้แล้วบัดนี้
เออ
ดีแต่ว่ามาพ้อยาดีบนโอ้สัตจนว่าแม่ว่าสาธุแม่หรือว่ากูไปบนอัน ไปบนนั่นศาลอีหยังไว้บ่กูลืมไปแก้เพิ่นบ่นอ
มีบ่ติ
เพิ่นมาทวงกูบ่นอซั่น
<chuckles> มีได้บทมานอติ
คิดอ่ะ อ่าสาธุเด้อซั่นให้ลูกกินอันดีบุญให้ลูกถูกเด้อ ให้ลูกเศร้าเด้ออย่าให้ลูกได้ไปหาอันยา
เออ เออ
หลายอันยี่ห้อมากินหลายท่านบอกว่า
เออ
กินคืนแรกคืนสองหกเม็ด แต่หกเม็ดแม่รู้เรื่องแล้วคืนที่สองที่สามมาแม่รู้เรื่องเลย ในเมื่อว่าเฮารู้เรื่องบ่แม่นเฮาสิเศร้าเด้
เออ
ต่อเนื่องเป็นยาประจำเฮาไปเลยแล้วก็สิบำรุงในโตเฮานี่ล่ะ
แม่น แม่นจ้ะ มันบ่มีอิหยัง มันบ่มี อั่น นั่น มันบ่ได้มีผลข้างเคียงบ่มีอิหยัง
เก็บนั่นบ่มีเก็บหัวเก็บหยังยังบ่มีมันเศร้านำกันหมดเลยนะ
เออ
ก็เลยถามว่าป้ากินยานี่ป้าอยากนอนนั่นหากอยากหักหึเพิ่นว่า
เออ
บางคนกินนั่นอยากหักอยากนอน
อา
ก็เลยถามเพิ่นว่าป้าป้าอยากนอนน่ะหึซื่อๆ
อยากนอนยังได้กินก่อนนอนเนาะ
<chuckles> กินแล้วก็นอน
บ่บางเทื่อคนเขากินยานี่
เออ ห่าคนผู้อื่นกินน่ะนะห่า
จ้ะแม่น กินผู้อื่นกิน
บางคนกินยาอันนั้นอันนี้บ่
หากินบ่ถือ
แพ้เนาะบางคนแพ้อยากหลับอยากนอนอยากแบบเบ้อเบอไปจังซี้
ถูก จ้ะมีแพ้บ่เจ้ากินตัวนี้แล้วแพ้บ่
มื้อนี้ ยกมือใส่หัวพุ่นแล้วเพิ่นมือมามือแรก สาธุแม่ซั่นได้ตัวนี้เนาะ สาธุแม่ให้ลูกเศร้าน้ำดีบูนนี่เด้อว่าซั่น
เออ เออ
อย่าให้ลูกได้ไปหากินยาทางอื่นอีกหลายๆยี่ห้อหลายซั่น
จ้ะ
เศร้าอีหลีอ่ะ
คิดว่าจั่งใด ซื้อกล่องเดียวคิดว่าสิเซาอยู่ติ
ใส่
แม่ซื้อมากล่องเดียวมื้อเที่ยแรกอะ
ลองเบิ่งซั่นเด้
เออ
เออลองความทดลอง ทดลองเบิ่งกันน่าซั่น
เออ
ทดลองก็ดีตั้งแต่หกเม็ดแรก สามคือสามมื้อเนาะ
อืม
ลองมาลองมา
คือจังดีดีขึ้นมา
ดีขึ้นแต่ว่าก็บ่ทิ้ง
จ้ะ
ยอมรับแม่นสิดีเจ้าของคิดว่าเจ้าของดีแต่ก็บ่ทิ้งตัวยาตัวนี้ก็สิกินตลอดไป จักปีจักปีก็สิซื้อกิน
อืม
ขอนว่าให้เหลืออันแผงสุดท้ายก็สิสั่งเหลือแผงสุดท้ายก็สิสั่งจังซี่บ่ทิ้ง ซื้อเลขมาหลายก็คั่นเนาะสิไปแพงหยังซื้อยา
นี่เด้หกหกหกหนึ่งนี่
เออ มื้อแลงมี
บ้านหมา
อันชีวิต
เลขออก
ขับรถ
เจ้าของทั้งชีวิตเนาะสิไปผู้ใดมารักษาเจ้าของนั่น
เอ๊ยแม่นอีหลีแม่
คันเจ้าของมารักษาเจ้าของไปสิมารักษาเจ้าของอยู่นั่น
เออ ค่าแพงแต่เงิน
มาฮักตัวเจ้าของจ้ะ
เออ
บางคนแพงเงินเนี่ยโอ้ยซื้อนี่กูสิกินเขากับหยังสิมีเงินบ่นอซื้อนั่นซื้อนี่
เออ
ซื้อแม่มันโหลดเบิดเราก็หาไม่นั่นล่ะบ่มีก็ยืมเขาหั่น
เออ ลูกเต้าเขาบ่ให้อีหลีเดะเด้อแม่ เขาบ่ อั่น นั่นเดะ เขารู้แต่ว่าเจ้าเจ็บเจ้าปวดเดะ เขาบ่ได้มาอิหยังเจ้าเดะ
ก็มีหยังวันพ่อวันแม่
แม่นบ่ <chuckles> ไม่สบาย
วันพ่อวันแม่ก็ซื้อยาตัวให้เพิ่น
<chuckles>
เจ้าบ่ให้เงินเพิ่นเจ้าก็ซื้อยาให้เพิ่นกินเอ้ยเพิ่นได้ว่าเออลูกกูซื้อยาไม่กินมันบ่ให้เงินกูกูซื้อยามารักษาแม่เออกินยามันซื้อมานี่ดีเพิ่นก็สิได้ว่าตัวแม่ก็ได้
เออ อือ บ่ดีจั่งใดบ่ดีสิได้ขายได้ติเนาะสิไปอือ
แม่น ยาอยู่ประเทศนอกเด้นี่
เพิ่นน่ะ
มันอยู่ประเทศไทยเด้
เราไปศึกษามาแล้วเดะเราว่า
<laughs> เปิดเฟซแหละค่ะยามมื้อเช้าเบิ่งเฟซโอ้
เออ
เศร้าแม่นหยังเบิ่งแต่ตัวนี้ล่ะ
เออ
หมอไม่แต่หมอหมอฝรั่งพุ่นยาฝรั่งนั่นมันยาไทยเด้เจ้าบ่รู้ติ
เออเขาเอา
ยาจากประเทศฝรั่ง
นำเข้านำเข้าพวกวัตถุดิบอิหยังนี่มาจากอั่นจ้ะ
ส่วนเพิ่นสิทดลองได้ตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดเจ้าว่านี่
เออ
จนสิได้เป็นผลิตเป็นยา
เออ
เป็นสิบๆปีพุ่นเด้อ
แล้วถ้ามัน มันบ่ดีมันบ่ดีเขาก็บ่มารองรับเดะพวกอย.
อย. เนาะ
จ้ะมันต้องผ่านทุกขั้นตอนของเขาเดะเขาจั่งสิมารองรับให้บ่แม่นว่าอิหยังอั่นบ่แม่นว่าอยากตั้งขายราคาใดก็ขายมันบ่แม่นมันต้องมีที่ไปของที่ไปที่มาของมันนะแม่
แม่น แต่ว่าแม่ว่ากินแล้วดีอยู่เด้
เออ
ขอโทษเด้อมันจะได้เข้าห้องน้ำยาม มื้อละเทื่อละเทื่อเด้
อามันแม่น
ธรรมดาแม่เข้าห้องน้ำยากอยู่เด้
แม่นมันเป็นจั่งซี้แม่ซุเที่ยนั่นอีแม่ว่าแม่เจ้าของย่างยากบ่ค่อยย่างบัดนี้ลำไส้มันก็สิกองมันก็สิบ่ย่อยบัดนี้แม่ก็สิขับถ่ายยากเป็นคนท้องผูกไปเลย
อืม
บัดนี้พออีแม่ปวดแม่ก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแม่ก็ย่างก็เหินอิหยังไปบัดนี้กินข้าวมันก็ย่อยเพราะว่าเจ้าได้ย่างเจ้าได้ออกกำลัง
มันก็เลยอยากเข้าห้องน้ำเด้บัด
มันก็เข้าห้องน้ำมันก็เลยเป็นปกติของแม่เลยบัดนี้
มันดีเด้นี่
เออมันก็เหมือนว่ามันโล่งในท้องบัดนี้
แม่น
ธรรมดาสองสามมือถ่ายเถอะ
ถ่ายออกหมด อือ
ดีดีดียอมรับเลย
อือ นั่น
ประเทศนอกเถียงแม่นเลยผู้ใดมาเว้าเรื่องดีบูน
เอ้าอั่นฝรั่งเขาเป็นคักกว่าเราเดะเพราะว่าเขาโตใหญ่
แม่นค่ะ
เขาเป็นเรื่องเขามีปัญหาเรื่องคอเรื่องเข่าหลายกว่าคนไทยเดะ
เขาตัวใหญ่เลย
คนไทยนี่ตัวน้อยถือว่าน้อยเดะส่ำนี้
ต้านน้ำหนัก แม่น
อาเพราะว่ามันไปโด่งดังอยู่ต่างประเทศเดะแม่สินค้าพวกนี้เออ
แม่น เข้านี่ก็บอกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ผู้ใดผู้ผู้ใดเกาะเจ้าว่าผู้ใดเป็นพรีเซนเตอร์เกาะ
สามารถพยักรุ่น
มีอีกเดะนักกีฬากีฬาอีกพู้นเดะแม่
มีแม่เบิ่งอยู่ ส่วนมากสิเป็นแต่ซุ่มสูงอายุเนาะ
แม่นบัดนี้ยังว่าอั่นเขาเจ้ากินน่ะบ่แม่นว่ากินแล้วเซา อั่นพรีเซนเตอร์ก็คือกันเขาเจ้าก็คือกัน
ก็แม่สิซื้อยาตัวนี้เห็นพ่อใหญ่อั่นตาลเราโฆษณานี่ดีบูนเนี่ยแล้วหอบขาขึ้นรถ แล้วก็มาปวดสะโพกเล่าลงขา
นี่เหรอ นี่นี่เจ้าเบิ่งเปียงนี่เนี่ยเทียนโซอ่าโทเซียนศรีจุตานุเนี่ยเหรียญทองโอลิมปิกปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดอ่ะผู้ฝึกสอนนักกีฬาทีมชาติไทย เนี่ยเพิ่นก็เอาไปกินเซาเพิ่นก็จั่งมาเป็นพรีเซนนำเป็นพรีเซนเตอร์ให้เอาไปแจกเขาเจ้าให้เพิ่นนั่นจังมันก็กินเซาบ่แม่นว่าอันนั้น
อืม ถือเลขนะมือแรกเนาะซื้อไปแจกคนวะ
อ้าว
แกหมูเจ้าซื้อหยังมาแจกข่อยเออเจ้ากินรถ ของฟรีข่อยซื้อมาให้เจ้าเศร้ากันแล้วกัน มือแรกให้แม่ถือเลขหลายๆเนาะ
อัน สาธุสาธุถูกได้ไหมเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเนาะ แม่สิเอามาให้
อีงวดงวดนึงทะเบียนรถ
เขาแจกเงินแม่แจกยาอันบ่
แจกยาไป ไปสัมภาษณ์น้ำผู้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใด
เออ
เป็นเก็บขาเก็บอีหยังนี่
ก็ว่าเบอร์ใดอีกล่ะ
เอาเอาบ่บ่เบอร์ได้ดอกเอาซื้อนามสกุลมาสิสั่งยาไปแจกเพิ่นเฮียนละสามกล่องสามกล่อง
เออ เออ